บันเทิงรายวันสวัสดีครับ ริววชิรวิชญ์พระเอกดาวรุ่งเปิดสเป็คสาวในใจอายุไม่เกี่ยวยินดีจิ้นกับสาวรุ่นพี่จับคู่แจ้งเกิดกันมาจากละครฮีลใจมาตาลดาสำหรับคู่ของริววชิรวิชญ์และนางงามคนสวยอแมนด้าจนมีแฟนๆหลายคนจิ้นให้ in love นอกจอจริงๆซะเลยซึ่งล่าสุดหนุ่มริวเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าดีใจที่คนดูยังเชียร์อยู่ส่วนตัวอยากร่วมงานกับอแมนด้าอยู่แล้วแต่ช่วงนี้โอกาสอาจจะยากหน่อยเพราะอแมนด้างานเยอะทำงาน7วันต่างคนต่างทำงานหลังละครจบก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เมื่อถามถึงสเปคหนุ่มริวก็บอกว่าอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญถ้าคลิกกันจะอายุมากน้อยก็ไม่ติดอยู่แล้วขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ